อันไหนลูกเลือกเอาใหม่ก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
อันไหนลูก
หมายคนนั้นได้ยังอะลูก
ได้แล้ว
มาทักทาย DJ ดูได้อะไรลูก
ได้ Angry Bird
ได้อะไรคะ
ไปฝากพี่ด้วย
โอ้อะไรอ่ะ
อันนี้ลูกอ่ะ ขอบใจจ้า
พอแล้วมั้ง
สิบบาท สิบบาทใช่ไหม ครับ
ของยายไม่ได้เลยดีเจจะ
ของยายไม่ได้เลย อย่างนี้แหละ โอเค yeah
ใส่ได้ที่ไหน สวัสดีครับ สถานีวิทยุนะฮะถ้าวันเสาร์อาทิตย์ DJ ก็จะมาอยู่ที่นี่แต่ทุกวันอาทิตย์วันเสาร์ผู้จัดการสถานีมา เยอะแยะกำลังอยู่กับแขกรับเชิญ น้องอะไรลูก น้องอะไรคะ
น้องอะไรคะ
อะน้องน้องจีน น้องจีนรู้ไหมลูกวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรลูกวันอะไร
วันเกิดน้องจีนไง
โอ้วันเกิดด้วยเหรอคะ มา happy birthday ด้วยวันนี้วันตรุษจีนด้วยวันนี้วันเกิดน้องจีนด้วย
เขาเกิดวันตรุษจีน
เหรอคะโอ้ยตายแล้ว
สี่ห้าหนึ่ง
หนูจะต้องโตขึ้นเฮงเฮงรวยรวยๆแน่เลยเป็นเด็กดีนะคะน่านะคะก็วันนี้อากาศอากาศร้อนนิดนึงนะแต่นักท่องเที่ยวเยอะ
เมื่อวานร้อนกว่านี้อีก
มากๆเลยนะคะก็ยังไงพี่ๆเพื่อนๆถ้ามาที่เกาะเกร็ดก็แวะมาที่สถานีวิทยุนะคะ ชื่อร้านสถานีวิทยุกับ DJ พี่กุ้งแล้วพี่หมู bye bye ON AIR แล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลง
ค่ะ
YouTube นะคะคลิกเข้าไป DJ พี่กุ้งก็เดี๋ยว เห็นไม่รู้เห็นหน้าน้องชัดเปล่า
เห็นหรือเปล่า
ชัดเห็นยันคุณแม่นะคะ
เห็นยัง <laughs>